วิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์เผยคำชื่นชมถึงตบสาวไทยหลังจบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นพี่ที่ได้ออกมาให้กำลังใจน้องๆอย่างวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาชื่นชมน้องๆหลังพ่ายวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาจบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง วันที่ เก้า ตุลาคม หกห้า กิฟวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์อดีตสตาร์คนดังของ ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ปัจจุบันได้ประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อปลายปีก่อนออกมาชื่นชมน้องๆหลังพ่ายตบสาวแดนมะกันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ทั้งนี้เกมดังกล่าวทีมของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลสามารถขึ้นนำตบสาวแดนมะกันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาถึง สองถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ทว่าในอีกสามเซตต่อมาไม่อาจต้านทานทีมเบอร์หนึ่งของโลก ทำให้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายทำให้จบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานแข่ง เก้า นัดชนะ สี่ นัดแพ้ ห้า นัดเก็บได้ สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับที่ เจ็ด ของกลุ่ม F ล่าสุดกิฟวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเวลาวันสิบ ที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน follower ถึงรุ่นน้องหลังจบศึกในรายการดังกล่าวนี้ว่าเก่งมากๆแล้วทุกคนแม่เชียร์จนลูกดิ้นไม่หยุดดีนะไม่แข่งใกล้ๆจะเจอหน้าไปกว่านี้เกรงจนหยุดหายใจ